โอเคครับสวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับกอนกินเกมเมอร์ทีวีเอ้ยไม่มีคำว่าทีวีนะครับวันนี้อยู่กับเกม minecraft
เกมกระปกเป็ดครับ
ครับใช่ครับ
ใช่อ่ะ minecraft อ่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มันอะไรเนี่ย
โอ้ สวัสดีครับผมกันน้องโจ้นะครับ สวัสดีสิเวลากับผม กันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ อยู่กับน้องชายสุดเกรียนทั้งสองนะครับ
อ้าวเฮ้ยกะว่าจะไม่พูดเอออะไรวะ
เออพี่เหรอวะ เดี๋ยวนี้ขึ้นว่าเฮีย ผมโดน
ก็เออ
ผมก็ยังงงกับอีเกมนี้
ครับเราสามพี่น้องนะครับผมเป็นคนที่รูปหล่อที่สุดแล้ว
เหรอ
เฮ้ย
เออ หยอหยอหยอ
มันก็คือแอปอะไรของมันก็ไม่รู้ นะครับ ทีไอเทม
แม่งดูยังไงมันก็ไม่ครับ
เฮ้ยไฟแช็ก
ไหนขอดูหน่อย
นะครับมันคืออะไรของมันก็ไม่รู้
ไหน หมดละ yes
มันอะไรของมันก็ไม่รู้นะ
งงว่ะ
เล่นแล้ว
ไหนว่าพี่เล่นเองแล้ว
อันนี้นี่ โฆษณาอีกแล้ว ไม่มีโฆษณาขั้นแต่นี่มีนะเว้ย
อะไรของมึงวะ
นะ โอเค
มากระปก ยูคาร์ฟยูคาร์ฟไม่ใช่ minecraft
อันนี้คือ
ยูคาร์ฟยังไงครับว่า
อยู่ครับ เป็นตีนนะ รอแป๊บ
เกมที่แบบโห เราเล่น minecraft ได้อย่าง สมบูรณ์ตกลงมันอะไรกันแน่อยู่ดีก็มียงมีย่า ลองเอาเสก TNT
นี่มีมอส นี่ซัมเบะ ไอ้ซัมเบะสิ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรงงนะ
ก็เพิ่งเล่นแมปเพิ่งเล่นนะฮะ
เอาเฮ้ยโกเลม เอาโกเลม ไหนทำสงครามดิ
สงครามนะแล้วก็จะทำการ เสกตัว
ซัมเบะ
creeper ชัวร์ดูก็รู้เนี่ย
เออมัน creeper
ใคร
แหละ อ้าว
โอเคฮะมองไม่เห็นนะ
เอาขึ้นไปมาเออต่อดิ เบอร์เดียวเอ้าอะไรวะเนี่ย เยอะเลยสงครามระหว่างเมือง ไหน กดจนเบื่อแล้วครับแม่งแหลก เออ
โอเค เราก็จะมาดูกันนะครับว่าTNT นี่มันทำงานอะไร โค้ช ไฟลอยได้เว้ย มันระเบิดมันไม่ได้ครับ งงเลยมันอะไรของมัน อยากระเบิดก็มีอย่างเดียวครับต้องใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ถึงจะระเบิดได้ฮะ อันนี้ก็ไม่มีทำนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเริ่มก็เล่น ดูไงมันก็ minecraft ชัดๆนะฮะ ไม่ใช่ยูคราฟเป็นมันนะ โอ้โอ้เสียง
แต่ครับ จบไปแล้วไม่มีอะไร
จบแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอะไรก็ไม่ โอเคครับ